เจอผี
ว้าวอากาศก็ดี แถมยังวิวสวยอีกด้วย
ถ้าทุกคนเห็นต้องอิจฉาเราแน่
ถ้างั้นถ่ายรูปเยอะๆเลยนะจ๊ะ
นั่นตึกอะไรหรอครับเก่าจังเลย
โรงเรียนร้างนะจ๊ะ ไฟไหม้เมื่อ10 ปีก่อน อาคารเสียหายมากก็เลยถูกสั่งปิด
ๆน่าสนใจไปเตะฟุตบอลที่นั่นกันไหม
ไม่ได้
เอ๋
พ่อเคยได้ยินว่า นักเรียนที่นั่นถูกไฟคลอกตาย ตกดึกวิญญาณจะออกมาหลอกหลอนคนแถวนี้ ไม่มีใครกล้าเข้าไปหรอก
นายเชื่อได้เหรอ
พ่อไม่อยากให้เราเข้าไปที่นั่น ก็เลยโกหกนะสิ
ถ้างั้นคืนนี้เราต้องไปพิสูจน์กัน
เออ ฉันไม่เอาด้วยนะ ฉันกลัว
ถ้าไม่ไปก็ไม่ต้องมาเล่นกับพวกเราอีก
เออคือ
ดีถ้างั้นเที่ยงคืนนี้เจอกันที่สนามโรงเรียนกันนะ ไปละ
ช่วยพ่อถือหน่อย
ถือหน่อย แม่อยู่ไหนนะ
ชื่อเอาแค่ไหน
เดินเล่นแก้เบื่อครับ
ถ้าเบื่อกันนะก็มาช่วยแม่ปอกกระเทียมสิ
ครับแม่ เออ โดนดุกันได้
ตึกตึกตึก บทกูหมดแล้วสินะ
กลับกันไปหมดแล้วมั้ง เอ๊ะ
ตรงนั้นเกิดอะไร
ตรงนั้นเกิดอะไรขึ้นน่ะ ขอโทษนะที่มาช้า
เร็วเข้ารอตั้งนาน
เราจะเข้าไปจริงๆเหรอ
อย่าปอดแหกไปหน่อยเลย
ก็ได้
ดีงั้นไปกัน
รีบดูรีบไปเถอะ
จะรีบไปไหน
เฮ้ยที่นี่น่ากลัวจริงๆจบภารกิจ
เห็นไหมล่ะ ฉันบอกแล้วว่าไม่มีผี
นั่นสินะ
สวัสดีครับ นัดเหรอคือ เกิดอะไรขึ้นครับป้า นิวแม่โทรมา
เขาบอกว่าจะออกไปหาพวกเธอ
ฮะ
หลังจากเขาออกไปตำรวจก็โทรมาหาป้า บอกว่าเขา ถูกนอนตายที่หน้าโรงเรียนร้าง อยากเห็นผีไม่ใช่เหรอ